สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม PonD_Kung นะครับครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติแบบ ง่ายๆก่อนนะครับนะคือมัน อ่าตอนนี้คือผมไม่ค่อยจะได้ลงคลิปนะเนื่องจากว่าเรียนออนไลน์นะคือตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ จะได้มาลงคลิปแบบต่อเนื่องแล้วเนาะมา ครับก่อนอื่นนะครับของที่จะต้องเตรียมมาทำฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นเจ้าเอ่อ dispenser นะครับ redstone เอ่อจอบนะครับ แล้วก็ redstone repeater ถังน้ำแล้วก็ seed seed นี่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น seed ข้าวนะครับ คือใช้เป็น seed อะไรก็ได้นะครับนะเป็น จะเป็น seed เอ่อ บีทรูทก็ได้ข้าวก็ได้หรือไม่ก็เป็นขอเป็นเจ้ามันฝรั่ง ก็ได้นะครับนะ อ่า คือแต่ว่าแตงโมกับฟักทองไม่สามารถมาปลูกได้นะครับนะคือมันปลูกได้แต่ข้าวแครอท potato แล้วก็บีทรูทนะครับนะ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องขุดบล็อกตรงนี้ ขุดบล็อกดินไปประมาณ เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมเอาผมว่าเอาจอบเก็บไปก่อน แล้วก็ เอาบล็อกดินมาก่อนดีกว่านะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ วางน้ำต่อไปเลยนะ เพื่อให้อ่าพวกข้าว คือตกฟาร์มอันนี้คือผมแนะนำนะให้วางน้ำรอบๆตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะได้อ่า ข้าวจะได้ไม่ตายนะครับ ตรงนี้ไปประมาณ วางตรงนี้ให้ให้รอบไอ้ตรงที่เราขุดไว้นะครับนะ โอเค โอเคนะครับครับนะ หลังจากวางวางน้ำเสร็จแล้วนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะ มาวางบล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อเอาเอ่อ เจ้า hop hop dispenser มาวางไว้นะครับนะ เพราะผมจะ ให้น้ำมันเด็ก เดี๋ยวนะกี่บล็อกเนี่ยหนึ่งสองสี่ เดี๋ยวได้เดี๋ยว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 เกิดข้อผิดพลาดเกิดข้อผิดพลาดเดี๋ยว คือผมวางเอ่อ บล็อกมันน้อยไปนะครับ คือมันต้องกว้างกว่านี้ จึบจึบ ขุดตรงนี้สี่เออ คือข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับนะผมแนะนำว่า จะทำยังไงก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้เอาแปดทำแปดคูณแปดดีกว่านะครับเนื่องจากมันทำง่ายแล้วก็สะดวกมากกว่านะมา creeper ตัวนี้มันไม่ก็มาจัง ไปซะไปไป อืม กูบอกดีนี่โอ้ยจังเลย โอเค จึ๊บโอเคจากนั้นเราก็ต้องมาวางบล็อกตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้องเอ่อข้าวจะได้ตอนเราปล่อยน้ำเนี่ยข้าวมันจะไม่ต้องมาตกลงมาในตรงนั้นน้ำตรงนี้นะ ครับ จึ๊บโอเคจากนั้นนะครับนะเราก็จะต้องมาวาง redstone ด้วยนะครับคือเราเราต้องกด shift วางนะครับ อุ้ย กดบินอันนี้ไม่ได้ลืมไป โอเคถึงประมาณนี้แล้วนะครับจากนั้นเราก็ เอาถังน้ำเดี๋ยวเอาเอาถังน้ำออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถังน้ำ ถังน้ำเอามาเยอะๆเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับนะผมแนะนำให้ทุกคนไปมาทดสอบวงจรก่อนนะครับเพราะเนื่องจากถ้าเกิดไม่มาทดสอบวงจรวงจรอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับอืมครับโอ้เอ่อริเวอร์ ปุ๊บน้ำมันจะไหล ถ้าน้ำไหลถึงบล็อกนี้แสดงว่าโอเคแล้วก็ปิด เดี๋ยวต้องเปิดปิดอย่างนี้นะครับนะถึงน้ำมันจะแห้ง ถ้าเป็นอย่างนี้โอเคผ่าน วงจร ถือว่าใช้ใช้ได้ดี นะครับนะหรือว่าวงจรคือผ่าน อย่างนี้นี่คือปิดนี่อันนี้คือเปิดนี่ ถ้าวงจรเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค ผ่าน จากนั้นนะครับนะถ้าเกิดคุณจะทำฟาร์มแปลงต่อไปแนะนำนะครับคุณก็จะต้องขุดตรงนี้มาเพิ่มเหมือนเดิมนะครับแปดบล็อก สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ตรงนี้อีกบล็อกนึงถ้าเกิดคุณจะทำแปลงต่อไปนะก็ขุดตรงนี้มาอีกประมาณแปดบล็อก ก็ถังน้ำมาก่อนนะครับ จุบ ชึบชึบ ชึบโอเค เราวางน้ำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เอา stone brick มา ทำไมถึง redstone อ่ะตอนวางมัน เดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมทำ เดี๋ยวนะ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดปิดอุดปิดปิดปิดก่อนปิดก่อน <laughs> ถามว่าพี่ แล้วถ้าเกิดว่าวงจรมันไปไม่พออ่ะเราควรทำยังไง ทำเอาทำง่ายๆนะครับนะเราก็ต้อง เอา redstone repeater มาติดเพิ่ม นะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาวาง redstone ต่อ ให้ถึงจุด ที่ center ตัวสุดท้ายนะครับนะแต่ผมปรับเป็นตอนกลางวันก่อนนะคือแบบตอนกลางคืนมันเอ่อ แต่ท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะก็ปรับไปตอนกลางวันเลย ถ้าเกิด วงจรใช้ได้ผลก็ เนี่ยเห็นไหม น้ำมันก็จะไหลถ้าเกิดเราไม่มีเจ้าตัว เดี๋ยวผมปิดก่อน อ่าปิด ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มี redstone ตัวนี้คือวง ชิบหายแล้วผมโอ้ ตายแล้วตายแล้วนะกู เดี๋ยวเดี๋ยวปิดน้ำก่อน ชิบหายแล้ว โอ้โหงานงอกกูกูแล้วไง โอ้ คือผมลืมไปไงว่าผมลืมปิด ริเวอร์ ตรงนั้นชิบหายแล้วกู โอเคโอเคเดี๋ยวผมแก้ก่อนแก้ก่อน มันมีวิธีแก้อยู่ ปิดน้ำก่อนนะ คือเนื่องจากผมไม่ได้ทำฟาร์มข้าวมานานแล้วไง คือมันมีคนขอให้ผมทำมันก็โอเค จัดให้อ่ะ กลับมาเข้าเรื่อง ถ้าเกิดว่าผมไม่มี คือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้วาง redstone ตรงเนี้ย ไม่วาง redstone repeater อ่ามันก็จะ อ่ะผมถือว่าผมวางแบบอย่างนี้เลยนะครับคือวงจรมันจะ จุบ อ่าถ้าอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับนะหรือถ้าถ้าเกิดว่าคุณจะทำอีกแปลงหนึ่งเนี่ย อืม ผมแนะนำให้เอาคุณนะวาง redstone repeater ต่อ ต่อจากตรงนี้ไปนะครับเพื่อเอ่อวงจรไฟมันจะได้ สมดุลกันนะครับ เพื่อความแน่นอน หรือว่าใครจะไม่วางก็ได้นะครับนะคือเอาง่ายๆนะครับนะคือ คุณทำสองไปตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บอีกประมาณสองไปตรงเนี้ยคุณต้องวางเจ้า repeater ต่อเลยนะครับนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะกระจายตัวไปไม่พอนะ หลังจากนั้นนะครับคุณคุณก็มาขุดรูตรงนี้เพิ่ม ขุดรูตรงนี้ไว้ทำไมคือขุดรูตรงนี้ไว้เพื่อ จะ ขุดรูตรงนี้ไว้เพื่ออะไรคุณขุดรูตรงนี้ไว้เพื่อสำหรับ วาง hopper หรือคุณจะใช้เป็นระบบน้ำก็ได้นะครับนะหรือว่าจะคุณจะใช้น้ำแข็งสไลด์ ข้าวหรือ หรือสิ่งที่ที่เอ่อ dispenser เนี่ยปล่อยน้ำเพื่อให้ seed ต่างๆแล้วก็จำพวกเอ่อฟางข้าวต่างๆมันมาตก พอดีอยู่ตรงนี้นะครับนะผมแนะนำนะให้ ใช้อะไรก็ได้นะครับคือจะใช้ hopper ก็ได้หรือจะใช้เจ้า น้ำแข็งหรือ ระบบน้ำก็ได้นะครับแต่ตรงตอนนี้ผมจะขอใช้เป็นเจ้า hopper เนื่องจากว่ามันง่ายดีนะครับ คือ hopper เนี่ยง่ายสุดละ ผมจะขุดไปประมาณถึงตรงนู้นเลยนะครับนะ อ่ะผมจะมาทำทำให้ดูกันเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเปิดสวิตช์เนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะ เปิดครับผม เปิด นี่เห็นไหมเห็นไหม มันจะมีค่าบางส่วนนะครับ ที่มันจะตกมาตรงนี้นะ คือ มันจะอาจจะกระเด็นมาก็ได้นะครับนะ เห็นไหม เจ็บนะ ฮะเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ไหลวะ อ๋อ รู้ละ ที่มันไม่ไหลก็เพราะว่านี่นี่นี่ครับนะ คือผมแนะนำนะ ให้วาง redstone ตรงนี้ไปด้วย ปิดก่อน นี่ไงครับนะเลยผมแนะนำว่าให้วาง เจ้า redstone ตรงนี้ไปด้วย จุดนี่เห็นไหม น้ำมันกล้องไหลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุบจุบ คือเอางี้คือแบบว่าผมไม่ได้ทำฟาร์มนี้มานานแล้วไงคือมันจะมีข้อผิดพลาด กันบ้างนะครับ ก็แบบไม่ไม่แปลกนะคือแบบผิดพลาดกันได้ นี่กูลืม จุบ โอเค แต่ผมขอปิดน้ำตรงตรงนี้ก่อนเนาะ ชึบปิดละอ่าจากนั้นคุณ คุณก็มาวาง repeater ต่อ นี่ครับแล้วก็ว่าเปิดสวิตช์ นี่เห็นไหมโอเค test วงจรก่อน เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูผลผลิตกันเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะ ของทุกอย่างมันมันอยู่ในนี่ไง ครับหรือว่าคุณจะมาทำจุดตรงนี้ต่อก็ได้นะครับเพื่อ ให้ น้ำเนี่ยมันไหล จะวางอีกแปลงหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับนะ อ่าแต่ผมทำแค่นี้ดูแบบสอนแบบคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับนะไม่ว่าใครจะทำเป็นแปลงใหญ่ๆใหญ่ๆเลยก็ได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดซับกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อใหม่ต่อไปนะครับนะ สำหรับวันนี้อ่า จบเพียงแค่นี้นะครับนะสวัสดีครับบ๊ายบาย